ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน ที่ทำการกลุ่มแปรรูปทอเสื่อกกบ้านชุมตาบง หมู่ที่ 8 ตำบลชุมตาบง อำเภอชุมตาบง จังหวัดนครสวรรค์ คณะกรรมการมูลนิธิศูนย์กลางประสานงานพัฒนาชนบท นำโดยดร.เรือนแก้ว กุยยการนนท์แบรนด์ ประธานกรรมการพร้อมคณะ ลงพื้นที่เยี่ยมชมกลุ่มแปรรูปทอเสื่อกกบ้านชุมตาบง เพื่อคัดเลือกหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่น ในการเข้ารับรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตร รางวัลเสริมสร้างคนดีมีคุณธรรม ประจำปี 2568 โดยมีนางสาวชุติพรเสชัง ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยนายอัคเดชแจ้งอยู่พัฒนาการจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนราชการ และสมาชิกกลุ่มแปรรูปทอเสื่อกกบ้านชุมตาบง คณะครูนักเรียน ร่วมให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรม การประกวดหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นเพื่อเข้ารับรางวัลหม่อมงามจิตบุรฉัตร รางวัลเสริมสร้างคนดีมีคุณธรรม โดยพิจารณาจากหมู่บ้านหัตถกรรมที่สมัครเข้ามาทั่วประเทศ เพื่อเข้ารับรางวัลโล่เกียรติยศที่มีจารึกพระนามพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนรีนาถ โดยมีหลักเกณฑ์คัดเลือกหมู่บ้านหัตถกรรมดีเด่นประกอบด้วย 1. ด้านผลิตภัณฑ์ 2. ด้านความเข้มแข็งของชุมชน และการมีส่วนร่วมของภาครัฐทั้งระดับจังหวัด อำเภอและชุมชน และ 3 ด้านความเข้มแข็งของกลุ่ม กลุ่มแปรรูปทอเสื่อกกบ้านชุมตาบงจังหวัดนครสวรรค์ เกิดจากการสนับสนุนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมตาบง โดยให้มีการรวมกลุ่มของคนในชุมชน ประกอบด้วยคนวัยทำงาน ผู้สูงอายุ ภายใต้การนำกลุ่มของนางสาวสุภาพรศรีสมเภา แต่เดิมอพยพมาจากภาคอีสาน จึงได้นำภูมิปัญญาด้านการทอเสื่อกก และต้นกก ทำเสื่อกกไว้ใช้งาน และได้ชักชวนคนในชุมชนที่มีอาชีพเดียวกัน มารวมกลุ่มเพื่อลงทะเบียนผู้ประกอบการโอท็อป เนื่องจากมองเห็นแนวทางในการพัฒนาและต่อยอดผลิตภัณฑ์ ภายหลังการลงทะเบียนและเข้าร่วมการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในด้านต่างๆทำให้กลุ่มมีผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเสื่อกกมากขึ้นเช่นกระเป๋าเสื่อกกกล่องทิชชู่เสื่อกก ทั้งนี้ได้มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการใช้สอยและเพิ่มมูลค่ากลุ่มได้เข้ารับการฝึกอบรมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์เพื่อพัฒนารูปแบบใหม่ๆของผลิตภัณฑ์จากเสื่อกก โดยได้รับองค์ความรู้จากหน่วยงานสำนักงานพัฒนาชุมชนสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ ปัจจุบันกลุ่มได้มีการพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นจากรูปแบบของเสื่อกกที่เป็นผืนแบบเดิมเช่นการนำเสื่อกกที่ทอเป็นผืนมาตัดเย็บเป็นกระเป๋าถือกระเป๋าใส่โทรศัพท์แผ่นรองจานหมอนใบหมอนอิงสมุดโน้ต จากสถานการณ์ฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักเพิ่มสูงขึ้นโดยเฉพาะในเขตลุ่มต่ำของอำเภอชุมแสงซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำท่วมซ้ำซากทำให้ชาวนาในพื้นที่บางส่วนต้องหยุดการทำนาชั่วคราวเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายจากน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้น อย่างเช่นชาวบ้านในตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงหลายสิบครอบครัวได้ปรับตัวด้วยการออกหาปลาตามปากท่อและประตูน้ำที่มีน้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการสร้างรายได้ช่วงหยุดทำนา โดยใช้อุปกรณ์พื้นบ้านอย่างเช่นสวิงตาข่ายและเบ็ดออกจับปลาที่มากับกระแสน้ำ ซึ่งปลาที่จับได้ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสร้อยปลาตะเพียนและปลาเนื้ออ่อนซึ่งสามารถนำไปจำหน่ายในชุมชนหรือบริโภคในครัวเรือนได้โดยมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200-300 บาทต่อคน
ช่วงนี้คือข้าวอ่ะน้ำมาไวทำให้น้ำท่วมข้าวด้วยไง ชาวบ้านก็รายได้จากข้าวมันก็น้อยอยู่แล้วไงราคาเกวียนนึงก็ไม่ได้ไม่เท่าไหร่เนาะเขาก็เลยออกหาปลากัน สร้างอาชีพและได้ใหม่แต่ก็ได้ไม่เท่าไหร่แล้วค่ะ ก็ได้มั่ง
พออยู่ได้ไหมวะ
พออยู่ได้พออยู่ได้แต่ถามว่าใช้หนี้ได้ไหมไม่ได้หรอก
ก็ยังประทัง
มอมีค่าน้ำค่าไฟใช่ค่ะ ประทังไป
ส่วนใหญ่ปลาที่นี่จะเป็นปลาอะไรบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นปลาสร้อยปลาตะขาวอะค่ะที่เขาเรียกกันนะเนาะแล้วก็มีเนื้ออ่อนปลากด ปลาช่อนช่วงนี้ก็ส่วนน้อยแล้วก็ปลาไหลจ้ะ นั่นแหละ
มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนมาซื้อเยอะ
ลูกค้าเรื่อยๆค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะโทรสั่งแล้วก็มารับของ ส่วนมากเป็นลูกค้าแบบนี้แล้วก็ลูกค้าจรบ้าง
ขณะเดียวกันชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงต้องเร่งเกี่ยวข้าวทั้งที่ยังเขียวสดก่อนกำหนดเพื่อป้องกันความเสียหายหลังจากน้ำคลองบางเคียนซึ่งเป็นคลองสาขาของแม่น้ำยมจากจังหวัดพิจิตรเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ต่ำอย่างต่อเนื่อง นางวิภาพึ่งเปี่ยมชาวนาหมู่10บอกว่าก่อนหน้านี้ตนเองได้จ้างรถแบ็คโฮเข้ามาเสริมคันดินป้องกันน้ำเข้านาแต่ระดับน้ำจากคลองเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่องจนไหลล้นเข้าท่วมนาข้าวแล้วบางส่วนจึงต้องจ้างรถเกี่ยวมาเร่งเกี่ยวข้าวเพื่อหนีน้ำแม้จะยังไม่ถึงกำหนดเก็บเกี่ยวก็ตาม ในขณะเดียวกันยังมีกลุ่มเกษตรกรชาวนาในพื้นที่อีกจำนวนมากต่างก็เร่งเก็บเกี่ยวข้าวเพื่อหนีน้ำ โดยราคาข้าวล่าสุดมีราคาเพียงตันละ 3-4,000 บาทเท่านั้น
สถานการณ์น้ำเป็นยังไง
มันจะล้นคันเลยต้องเกี่ยว เพราะว่าเอาไม่ไหว
เสริมแล้วใช่ไหมครับ
เติมหมดแล้วเนี่ยเติมทั่วหมด เติมอีกไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็เลยต้องเกี่ยวกันเพราะมันเยอะหมดแล้วนะที่เดินมานะ เอาไม่ไหว ข้าวมันเกตจัดที่ไหนแล้วเนี่ยต้องเอากันเนี่ย เซ็งเลย
แล้วราคาเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็3,900 3,800 3,700บางคน ตอนเนี้ยนะ
ครับ
ขายเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเกี่ยวไปมั่งแล้วล่างนะนึกว่าจะพ้นมันก็ไม่พ้น
แล้วระดับน้ำยังขึ้นเรื่อยๆอยู่ไหมครับ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเยอะด้วย ไม่รู้จะทำยังไงเลย
อันนี้ก็ต้องจำใจเขียวเกี่ยวทั้งที่เขียวๆอยู่เนี่ยเหรอ
จ้ะ จ้ะมันยังอยู่ยังได้อีกหลายวันเนี่ย ต้อง ที่เกือบติดมันเนี่ยถึงจะสมบูรณ์นะ
นายนพฤทธิ์ สิริโกศลผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่ไปยังจุดที่น้ำยมไหลทะลักเข้าบ้านและถูกน้ำซัดบ้านพังไป2หลัง การเดินทางเข้าไปต้องใช้เรือท้องแบนเนื่องจากระดับน้ำท่วมสูงและเชี่ยวแรงรวมถึงถนนทางเข้าหมู่บ้านถูกน้ำตัดขาดเป็นทางยาวกว่า15เมตร น้ำจากแม่น้ำยมที่หมู่2และหมู่5ตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงยังได้ไหลล้นเข้าท่วมที่หมู่3ตำบลบ้านนาและหลากข้ามถนนเส้น1195สุโขทัยวังไม้ขอนส่วนหนึ่งและไหลลงคลองตาเป้าหรือคลองก้างปลาก่อนที่จะไหลลงทุ่งลงทะเลหลวงต่อไป สำหรับสถานการณ์น้ำที่ตำบลบ้านนาอำเภอศรีสำโรงได้รับผลกระทบจำนวน1ตำบล3หมู่บ้านประกอบด้วยหมู่ที่2หมู่ที่3และหมู่ที่5ตำบลบ้านนาราษฎรได้รับผลกระทบกว่า300ครัวเรือนมีการอพยพประชาชนไปพักที่ศูนย์พักพิงอบต.บ้านนา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้สั่งการให้ทางอำเภอจัดอาหารและน้ำดื่มและเรือท้องแบนไว้ใช้ในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นแก่ผู้ประสบภัย ส่วนระดับน้ำที่ท่วมในเขตอำเภอเมืองสุโขทัยล่าสุดระดับน้ำลดลงเกือบทุกจุด ที่หมู่บ้านเอื้ออาทรระดับน้ำลดลงเข้าสู่สภาวะปกติชาวบ้านเริ่มทำความสะอาดบ้านและสิ่งของที่ถูกน้ำท่วมส่วนที่บริเวณวัดปากแคว ยังคงมีน้ำท่วมสูงประมาณ 50 เซนติเมตร และยังมีน้ำท่วมผิวถนน 10-20 เซนติเมตร เนื่องจากจุดนี้เป็นแอ่งกระทะ และยังมีน้ำจากแม่น้ำยมเข้ามาทางด้านหลังวัดอยู่ในขณะนี้ ทางจังหวัดสุโขทัยได้จัดเจ้าหน้าที่เข้าไปวางกระสอบทรายเพิ่มเติม
จากแนวคิดในการก่อสร้างท่าเรือน้ำลึกแห่งใหม่ที่ชายฝั่งภาคตะวันออกของประเทศ คือก้าวแรกสู่การก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อรองรับการขยายตัวทางการค้าทางทะเลของประเทศไทย ท่าเรือแหลมฉบังเป็นท่าเรือน้ำลึกหลักในการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อาณาบริเวณพื้นที่กว่า 10,000 ไร่ ส่วนงานด้านปฏิบัติการ ภาคเอกชนเป็นผู้บริหารและประกอบการ ภายใต้การกำกับดูแลของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีท่าเทียบเรือเปิดให้บริการแล้ว ซึ่งอยู่ในโครงการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 คือท่าเทียบเรือชุด A ชุด B ชุด C และท่าเทียบเรือชุด D รวมเป็น 18 ท่า มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดติดอันดับท็อป 20 ของโลก ปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี โดยท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคาร อันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังยังมีขีดความสามารถในการขนถ่ายสินค้ารถยนต์ถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยปัจจุบันท่าเรือแหลมฉบังมีปริมาณการขนถ่ายสินค้ารถยนต์สูงสุด 1 ใน 5 ของโลก ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนา ปรับปรุงช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 30 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น และร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องทางประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสารเพื่อความสะดวกรวดเร็วในการใช้บริการ จากก้าวแรกในปี 2534 จนถึงวันนี้ ด้วยความมุ่งมั่นที่ทำให้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือที่มีอัตราการเติบโตของการให้บริการขนถ่ายสินค้าสูงสุดแห่งหนึ่งของโลก และเราจะยังคงก้าวต่อไปเพื่อยกระดับของการให้บริการและเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ อันจะทำให้ต้นทุนของการขนส่งสินค้าและต้นทุนด้านโลจิสติกส์ของประเทศต่ำลง รวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการบริหาร การบริการจัดการตู้สินค้า เพื่อยกระดับมาตรฐานของการให้บริการของท่าเรือแหลมฉบังเป็น World Class Port โดยท่าเรือแหลมฉบัง มีความพร้อมในด้านโครงสร้างพื้นฐานและสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย สามารถรับเรือสินค้าขนาดระดับ Super Post Panamax รวมถึงโครงข่ายการคมนาคมขนส่งทางถนน ทางราง และทางน้ำที่เชื่อมโยงกับภูมิภาคต่างๆภายในประเทศ และประเทศเพื่อนบ้าน ท่าเรือแหลมฉบังยังมีพื้นที่ส่วนขยายในการพัฒนาธุรกิจเกี่ยวเนื่องอื่นๆ เช่น สถานีจอดรถบรรทุก คลังสินค้า ลานตู้สินค้า พร้อมได้จัดตั้งโครงการอนุรักษ์ป่าชายเลนและชายฝั่งทะเลแหลมฉบัง เพื่อคืนความสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม ช่วยลดภาวะโลกร้อน ตลอดจนปลูกจิตสำนึกแก่เยาวชนและประชาชนให้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่าเรือแหลมฉบังยังได้มอบทุนสนับสนุนการศึกษาให้แก่เยาวชนโดยรอบพื้นที่ท่าเรืออย่างต่อเนื่องมาตลอด การท่าเรือแห่งประเทศไทยมีภารกิจสำคัญในการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ เชื่อมโยงโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก เพื่อยกระดับศักยภาพการแข่งขันของประเทศ และเป็นฟันเฟืองสำคัญสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชีย ท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 มีขีดความสามารถในการรองรับตู้สินค้า 7 ล้าน TEU ต่อปี ขีดความสามารถในการขนส่งตู้สินค้าทางราง 4 ล้าน TEU ต่อปี อันจะทำให้ขีดความสามารถของท่าเรือแหลมฉบังโดยรวมสูงสุดถึง 18 ล้าน TEU ต่อปี ทำให้ประเทศไทยกลายเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางทะเลและโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคได้อย่างเต็มศักยภาพ ภายใต้หลักบริหารงาน Smart Pad ที่ให้ความสำคัญกับ Standard Mastery Agility Responsibility และ Teamwork ตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคต ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน เรือโทยุทธนาโมกขาว ผู้อำนวยการท่าเรือแหลมฉบัง เป็นประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นพนักงานที่ดีและพลังของแผ่นดิน ประจำปี 2568 เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้บริหารและพนักงานผู้ประกอบการท่าเทียบเรือแหลมฉบัง และชุมชนโดยรอบท่าเรือแหลมฉบังเข้าร่วมพิธี เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ณ บริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารบริหารท่าเรือแหลมฉบัง อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยประธานในพิธีวางผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงิน หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ถวายธูปเทียนแพจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล และนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล พร้อมทั้งร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ครับสวัสดีครับวันนี้ทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับก็จัดงานเพื่อปฏิญาณตนเป็นข้าราชการแล้วก็เป็นประชาชนที่ดีของแผ่นดินนะครับเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับวันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับดังนั้นวันนี้ครับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับร่วมใจกันมาถวายคำปฏิญาณนะครับเพื่อเป็น ประชาชนที่ดีเป็นข้าราชการที่ดีเพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติและก็ ประเทศไทยต่อไปครับ
กว่า 60 ปีที่ผ่านมา กลุ่มไทยออยล์ได้ดำเนินภารกิจด้านพลังงาน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมไทยให้เติบโตอย่างมั่นคง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือบ้านของกลุ่มไทยออยล์ที่มีพื้นที่เปี่ยมไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งทะเล ป่าเขา และวิถีชีวิตที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ เรามุ่งมั่นที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาความสวยงามของธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่คู่ชาวศรีราชา และคนรุ่นหลังต่อไป ด้วยความตระหนักถึงปัญหาด้านสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน กลุ่มไทยออยล์จึงได้ริเริ่มและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ จัดกิจกรรมและโครงการด้านสิ่งแวดล้อมมาอย่างต่อเนื่อง ในช่วงต้นปี 2567 กลุ่มไทยออยล์ได้จัดกิจกรรมวิ่งเพื่อสิ่งแวดล้อม ไทยออยล์ Run for the Green Future 2024 เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมผ่านกิจกรรมวิ่ง โดยให้ความสำคัญกับการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในทุกมิติการจัดงาน ตั้งแต่การเลือกใช้วัสดุรีไซเคิลในการผลิตเสื้อวิ่ง ถ้วยรางวัล และเหรียญที่ระลึก ไปจนถึงการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ย่อยสลายได้ และมีการจัดการคัดแยกขยะอย่างเป็นระบบ เพื่อนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลอย่างเหมาะสม การจัดงานวิ่งในครั้งนี้ไม่เพียงเพื่อสุขภาพของผู้เข้าร่วมเท่านั้น แต่ยังสร้างจิตสำนึกและส่งเสริมพฤติกรรมการรักษาสิ่งแวดล้อมในวงกว้าง โดยรายได้จากการจัดกิจกรรม ได้นำไปต่อยอดโครงการ Waste to Value เปลี่ยนขยะให้มีคุณค่า มอบเป็นอุปกรณ์สำหรับคัดแยกขยะให้กับหน่วยงานภาครัฐ และโรงเรียนในพื้นที่รอบกลุ่มไทยออยล์ โครงการ Waste to Value มุ่งหวังให้เยาวชนได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการคัดแยกขยะ และรีไซเคิลขยะ โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติก ที่สามารถนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา หรืออุปกรณ์น้ำยาทำความสะอาดภายในโรงเรียน ซึ่งนอกจากจะช่วยลดค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ปกครองและโรงเรียนแล้ว ยังเป็นการปลูกฝังพฤติกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และช่วยลดปริมาณขยะพลาสติกภายในโรงเรียนได้อย่างเป็นรูปธรรม ในปี 2567 ที่ผ่านมา เราได้มีการจัดพิธีเปิดโครงการ และส่งมอบอุปกรณ์คัดแยกขยะให้แก่อำเภอศรีราชา และโรงเรียนที่ให้ความสนใจเข้าร่วมโครงการจำนวน 8 แห่ง ได้แก่โรงเรียนวัดมโนรม โรงเรียนวัดแหลมฉบัง โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 1 โรงเรียนเทศบาลแหลมฉบัง 3 โรงเรียนวัดใหม่เนินพยอม โรงเรียนทุ่งสุขาพิทยากรุงไทยอนุเคราะห์ โรงเรียนบ้านชากยายจีน และโรงเรียนวัดบ้านนาฟินวิทยาคม ซึ่งได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน โครงการ Waste to Value ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2567 จนถึงมิถุนายน 2568 ระยะเวลาโครงการ 1 ปี โดยโรงเรียนทั้ง 8 โรงเรียนรวมถึงอำเภอศรีราชา ได้นำขวดน้ำพลาสติกมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียน ชุดอุปกรณ์กีฬา หรือชุดอุปกรณ์ทำความสะอาด จากการดำเนินโครงการ Waste to Value สามารถช่วยลดปริมาณขยะขวดน้ำพลาสติกภายในโรงเรียน และอำเภอศรีราชา ไปจำนวนรวมทั้งสิ้น 63,703 ขวด หากเปรียบเทียบเป็นการช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก็สามารถช่วยลดได้ถึง 7,644 กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์ หรือเทียบเท่ากับการปลูกต้นไม้ประมาณ 849 ต้น กลุ่มไทยออยล์ขอขอบคุณโรงเรียนทั้ง 8 แห่ง อำเภอศรีราชา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมเป็นพลังสำคัญในการปลูกฝังเยาวชนรุ่นใหม่ ให้เติบโตขึ้นพร้อมจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะเราเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน เริ่มต้นได้จากเราทุกคน ขอขอบคุณพลังเยาวชนรุ่นใหม่ ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนต่อไป
ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป 20 ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าวเพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา 7 วันต่อสัปดาห์ 24 ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกำหนดเปิดให้บริการอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรืออาคาร Z1 แบบ Soft Opening ในวันที่ 28 กันยายนนี้ โดยให้บริการเฉพาะเที่ยวบินระหว่างประเทศเท่านั้น ผู้โดยสารสามารถตรวจสอบประตูทางออกขึ้นเครื่อง หากเป็นเกต S101 ถึง S128 แสดงว่าเที่ยวบินของผู้โดยสารทำการบินณอาคาร Z1 ผู้โดยสารสามารถใช้บริการระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติ หรือรถไฟฟ้า APM ในการเดินทางไปกลับระหว่างอาคารผู้โดยสารหลักและอาคาร Z1 โดยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้สรุปขั้นตอนทั้งขาเข้าขาออกไว้ดังนี้ ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคารผู้โดยสารหลักไปอาคาร Z1 หลังจากผู้โดยสารผ่านการเช็คอิน ผ่านขั้นตอนการรักษาความปลอดภัยณจุดตรวจค้น และผ่านขั้นตอนการตรวจหนังสือเดินทาง ผู้โดยสารเดินไปยังบริเวณด้านหลังประติมากรรมกวนเกษียรสมุทรโดยให้สังเกตป้าย S101 ถึง S128 จากนั้นลงไปชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปอาคาร Z1 จากนั้นขึ้นไปชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาออก มีพื้นที่พักคอยสำหรับผู้โดยสารเป็นแบบ Open Gate และเดินไปยังเกตที่กำหนดเพื่อขึ้นเครื่องต่อไป ขั้นตอนสำหรับผู้โดยสารขาเข้าระหว่างประเทศ เดินทางจากอาคาร Z1 ไปอาคารผู้โดยสารหลัก เมื่อผู้โดยสารลงจากเครื่องบินที่อาคาร Z1 ที่ชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผู้โดยสารลงไปที่ชั้น B2 เพื่อขึ้นรถไฟฟ้า APM ไปยังอาคารผู้โดยสารหลัก จากนั้นขึ้นไปชั้น 2 ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับผู้โดยสารขาเข้า ผ่านขั้นตอนตรวจคนเข้าเมือง รับกระเป๋าสัมภาระ ผ่านพิธีการศุลกากร เดินออกสู่ห้องโถงผู้โดยสารขาเข้า และเดินทางออกจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิต่อไป ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมเปิดให้บริการอาคาร Z1 เพื่อรองรับการเดินทางของผู้มาเยือนจากทั่วโลก ด้วยบริการที่ปลอดภัยได้มาตรฐานในระดับสากล